สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนในวันนี้นะคะ ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยสาระความบันเทิงไลฟ์สไตล์ชีวิตที่สนุกสนุกพร้อมเคล็ดลับสุขภาพดีค่ะ ในวันนี้แวดวงสังคมมีอะไรมาอัปเดตกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
หากโรงเรียนไม่มีน้ำดื่มสะอาด
น้ำเป็นนิ่มกินไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อน้ำดื่มทุกวันครับ
เพราะเราห่วงอนาคตของเด็กๆ อีซูซุจึงไม่หยุดเดินหน้าสร้างระบบน้ำดื่มสะอาดเพื่อโรงเรียนห่างไกล เพื่อรอยยิ้มของทุกคน เพื่อประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดเหลืออีกต่อไป อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
Exclusive นะคะเป็นช่วงที่นำเสนอเรื่องราวสุดพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สุดพิเศษ หรือว่าบุคคลสุดพิเศษนะคะ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อย่ารอช้านะคะ ไปติดตามกันดีกว่าในช่วง Exclusive ค่ะ ช่วง Exclusive สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ค่ะก็ที่นี่นะคะมีผลงานเนี่ยศิลปะประมาณ 800 กว่าชิ้นนะคะ ผลงาน 95% จะเป็นผลงานของศิลปินไทย อีก 5% จะเป็นผลงานของศิลปินต่างประเทศ เราจัดผลงานนะคะแบ่งเป็นห้องนิทรรศการทั้งหมดนะคะทั้งหมด 5 ชั้น มีห้องนิทรรศการหมุนเวียนอยู่ 1 ห้องบริเวณชั้นล่างชั้น G นะคะ 95% เนี่ยจะเป็นผลงานที่เป็นลักษณะของจิตรกรรม จะมีผลงานประติมากรรมบ้างประปรายนะคะ แล้วก็ผลงานที่เป็นลักษณะ installation งานจัดวางบ้างบางส่วนนะคะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะชั้นแรกชั้น G นะคะบริเวณโถงนะคะอาคารเอเทรียมของเรานะคะด้านหลังของน้ำนะคะจะเป็นรูปปั้นประติมากรรมของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะหรือว่า Professor Corrado Feroci ซึ่งเราถือว่าท่านเนี่ยเป็นบิดาแห่งวงการศิลปะไทยร่วมสมัยของเรานะคะในเมืองไทยเราอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยเป็นคนอิตาลีนะคะเข้ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือสมัยรัชกาลที่ 6 นำเอาหลักวิชาความรู้นะคะเกี่ยวกับศิลปะวิทยาการต่างๆเนี่ยมาจากประเทศอิตาลีนะคะเข้ามาสอนลูกศิษย์ลูกหาในบ้านเราจวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะเรามีผลงานของลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะหลากหลายอายุคนเลยทีเดียวตอนนี้นะคะก็มาอยู่บริเวณชั้น 2 ของห้องนิทรรศการแล้วนะคะชั้น2นะคะชั้นนี้เนี่ยจะเป็นผลงานที่เกี่ยวกับเรื่องของใบหน้านะคะวิถีชีวิตสังคมรวมไปถึงเรื่องของพระพุทธศาสนาที่ศิลปินแต่ละคนถ่ายทอดออกมานะคะอย่างในห้องนี้นะคะจะมีผลงานของศิลปินที่เรียกได้ว่าเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะศิลปินรุ่นใหญ่รวมไปถึงศิลปินที่แต่ละท่านเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์กันหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บริเวณชั้น 3 แล้วนะคะในห้องนิทรรศการนะคะของศิลปินนะคะที่ได้ชื่อว่าเป็นศิลปินที่เขียนภาพแนว Surrealism นะคะหรือว่าแนวเหนือจริงซึ่ง มีผลงานโดดเด่นมากแล้วก็ดังมากที่สุดในเมืองไทยณขณะนี้นะคะอาจารย์ประทีปพชบัวค่ะผลงานของอาจารย์ประทีปนะคะที่หลายๆคนเห็นนะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะภาพที่มีลักษณะกึ่งแฟนตาซีนะคะกึ่งความฝันนะคะกึ่งจินตนาการรวมเข้าไปอยู่ด้วยกันภาพข้างหลังนะคะชื่อภาพว่าพันตูค่ะจะเป็นภาพกองทัพพระรามนะคะสู้กับ ยักษ์นะคะสู้กับกองทัพของทศกัณฐ์นะคะเป็น part หนึ่งนะคะในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ส่วนชิ้นอื่นๆนะคะก็จะเป็นผลงานที่เป็นชุดที่ต่อเนื่องมาด้วยกันนะคะจะเป็นงานที่อยู่ในลักษณะธีมเดียวกันนะคะก็คือชุดการเดินทางสู่โลกหน้า ค่ะตอนนี้นะคะมาอยู่บริเวณชั้น 4 แล้วนะคะผลงานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะคะศิลปินแห่งชาติที่มิวเซียมของเรานะคะเก็บผลงานไว้เยอะที่สุดนะคะมากกว่า 300 ชิ้นแต่ว่าที่เราติดตั้งอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณ 200 ชิ้นนะคะรวมไปถึงชิ้นที่เป็นผลงานสเก็ตนะคะปากกาลูกลื่นบนกระดาษที่หาชมได้ยากด้วยนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกศาสตราวุธต่างๆนะคะที่อาจารย์ดีไซน์ออกมานะคะเป็นมีดนะคะแล้วก็ประกอบเข้ากับพวกเขาสัตว์นะคะเขี้ยวเสืองาช้างนะคะเขากวางมีเยอะแยะมากมายเลยให้ชมกันถ้าใครที่ยังไม่เคยไปบ้านดำนางแลนะคะพิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ที่เชียงรายเนี่ยมาดูงานที่นี่ก็ได้นะคะเยอะมากอาจจะเยอะกว่าที่บ้านดำด้วยซ้ำนะคะแอบกระซิบค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่บริเวณชั้น 5 ชั้นสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะชั้น 5 นะคะก็จะเป็นชั้นที่รวบรวมผลงานที่เราเรียกได้ว่าเป็น International Collection มีทั้งผลงานที่เป็น ภาพจิตรกรรมแล้วก็ผลงานภาพพิมพ์ด้วยนะคะมีทั้งผลงานของศิลปินไทยศิลปินเอเชียแล้วก็ศิลปินของยุโรปอย่างด้านซ้ายมือนะคะผลงานขาวดำที่เห็นเนี่ยเป็นผลงานนะคะของอาจารย์ประพันธ์ศรีสุตาที่เรียกว่าเป็นเทคนิคภาพพิมพ์แกะไม้ซึ่งอาจารย์ประพันธ์ศรีสุตาเนี่ยถือได้ว่าเป็นศิลปินนะคะที่ทำงานภาพพิมพ์แกะไม้เนี่ยระดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะผลงานก็ที่เห็นนะคะเป็นคลาสสิกมากขาวดำนะคะแกะลงไปบนไม้แล้วก็ใช้แม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นไม้นะคะกลิ้งหมึกลงไปแล้วก็ใช้กระดาษทับอีกทีนึงนะคะแล้วก็ฝนด้านหลังให้หมึกมันติดกับกระดาษนะคะ ชั้น 5 นี้นะคะ นอกจากผลงานภาพพิมพ์ที่เราดูไปแล้วนะคะ ก็จะมีผลงานที่อีกห้องนึงนะคะ ก็คือห้องริชาร์ดกรีนแต่ว่าเป็นห้องต้องห้ามที่ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ ถ้าใครอยากชมว่าข้างในเป็นยังไงเนี่ยต้องเข้ามาดูเอง ผลงานเนี่ยจะมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่100กว่าปีจนถึง 300 ปี เป็นผลงานยุคสมัยพระนางเจ้าวิกตอเรียน ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็สมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่ 5 ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะโมค่าแบงคอกเปิดทำการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ เวลาเปิดทำการนะคะ 10 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ใครไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ นอกจากการช้อปปิ้งแล้วนะคะ ก็มาชมผลงานที่นี่ได้ เพิ่มสุนทรียภาพให้กับชีวิตนะคะ มาดูงานที่โมค่าแบงคอกค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาชมเยี่ยมเยือนที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดในเมืองไทย ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะโมค่าแบงคอก
ท่องเรือสำราญ Crystal Serenity ไปกับทัวร์คุณแหน เรือสำราญที่เปี่ยมไปด้วยความหรูหรา บริการอันเลิศหรู และครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลก กับโปรแกรม Lisbon to Barcelona on Crystal Serenity จะพาไปสัมผัสกับดินแดนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังของศิลปะวัฒนธรรม และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย 7 คืน 8 เมือง ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 17 สิงหาคม 2557 จากลิสบอน โปรตุเกส กาดิส เซบียา สเปน คาซาบลังกา โมร็อกโก มาลากา กาตาเคนา อีบิซา วาเลนเซีย บาร์เซโลนา และสเปน สนใจติดต่อได้ที่บริษัท World Express จำกัด โทรศัพท์ 02 521 2690 1
In Trend ในครั้งนี้นะคะ คุณขิมทิพย์ดาภูลสิริวงศ์จะพาเราไปพบกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และมีความสามารถที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ แต่จะเป็นใครนั้นไปติดตามพร้อม ๆ กันนะคะในช่วง In Trend ค่ะ ช่วง In Trend สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม In Trend ประจำสัปดาห์นี้นะคะ พิเศษมาก ๆ อีกแล้ว เพราะว่าเรามีนัดกับภูมิสถาปนิกค่ะ เจ้าของและก็ดีไซเนอร์ของบริษัท Landscape อันดับใหญ่ต้น ๆ ของเมืองไทย เดี๋ยวเราไปพบกับเธอด้วยกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้นั่งอยู่กับคุณปุ้ยวรรณพรพรประภานะคะ เจ้าของบริษัท Landscape ค่ะ P Landscape
I get a fever that's so hard to bear. You give me fever.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ก่อนอื่นก็อยากจะต้องถามคุณปุ้ยก่อนเลยเพราะว่าบริษัทที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั้นนี่นะคะมีอายุมากี่ปีแล้วคะคุณปุ้ย
16 ปีค่ะ
16 ปีมาด้วยกันนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มต้นมายังไงคะแบบ
ค่ะเริ่มต้นก็ตอนแรกเนี่ยเดิมเนี่ยทำอยู่บริษัท landscape ของต่างประเทศแล้วพอแต่งงานนะคะก็หยุดออกมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นแม่บ้านก่อนแล้วก็ลองทำเป็นงานอดิเรกค่ะ
ค่ะ
พอทำสักพักมีลูกค้าก็เลยลองเปิดบริษัทดู
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วใน 16 ปีเนี่ยก็เราก็ทราบมาว่ามีผลงานต่างๆมากมายทั้งในและต่างประเทศโปรเจกต์ใหญ่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะก็อยากให้คุณปุ้ยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างที่เป็นที่ภูมิใจของคุณปุ้ย
ค่ะ ก็ทำมาเปิดบริษัทมาสัก3 ปีตอนแรกก็ทำอยู่ในกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเป็นบ้านบ้างเป็นคอนโด
ค่ะ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโครงการ แล้วก็จนวันหนึ่งเนี่ยค่ะก็มีโอกาสทราบมา คุณอาที่เป็น interior เนี่ยค่ะบอกว่าที่ต่างประเทศที่มิสเตอร์โอเบรอยวิกิโอเบรอยเนี่ยค่ะก็หาภูมิสถาปนิกรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะอยากจะแบบทำโรงแรม
ค่ะ
ก็เลยส่งCV ไปแล้วก็บินไปสัมภาษณ์ก็เลยเป็นงานแรกที่เป็นงานต่างประเทศแล้วก็เป็นโรงแรมแรกที่ทำชื่อไทรเดนอยู่ที่เมืองกูกาว
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เริ่มจากงานนั้นสนุกมากค่ะจากงานนั้นก็เลยได้รับการแนะนำต่อไปทำที่มาลดีฟค่ะเป็นโรงแรมคอนราดปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็กลับมาทำที่ประเทศไทยก็มีรีสอร์ทนะของ
ค่ะ
ชื่อ Six Sense ค่ะอยู่ตรง
ค่ะ
สมุยค่ะเกาะสมุยแล้วหลังจากนั้นก็ต่อไปเรื่อยๆทั้งในและต่างประเทศค่ะเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ อืมค่ะ <laughs> ผลงานของ P Landscape อะค่ะสไตล์ของงาน
ค่ะ
จะมีอะไร
ก็ในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะงานที่เป็นงานโรงแรมเนี่ยต่างประเทศจะ เยอะกว่าประเทศไทยนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เดินทางเยอะมาก เริ่มถึงว่างานในช่วงแรกก็จะมีที่ในอินเดียหลายที่มีที่มาลดีฟค่ะแล้วก็ไปทาง
ค่ะ
Middle East ที่ไปไกลสุดก็ไปฟิจิแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปถึงลอนดอนก็มี
อืมค่ะ อืมค่ะ
เมื่อกี้ถามเรื่องสไตล์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สไตล์ตอนแรกๆเนี่ยเราก็ทำ พิจารณาหลายอย่างค่ะเริ่มจากถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยก็ดูภูมิประเทศที่ตั้งความต้องการของตลาดแถวนั้นแต่ส่วนมากที่เราเรียกสไตล์ของเราก็จะเป็น
ค่ะ
งานที่ร่วมสมัย
ค่ะ
นะคะร่วมสมัยแล้วก็แต่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมคำนึงถึง ศิลปะวัฒนธรรมของแถบนั้นนะคะแล้วก็ในเชิงตลาดมารวมกัน
ค่ะ ค่ะเห็นอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ต้องอยากจะถามคุณปุ้ยค่ะว่าด้วยการที่มีประสบการณ์มากมายแล้วก็งานอันหลากหลายแล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆทั้งนั้นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
เรื่องเทรนด์มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในการเปลี่ยนแปลงของงาน landscape บ้างไหมคะ
ก็มีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นความต้องการสไตล์ถ้าเป็น ยุคหนึ่งเนี่ยคนก็จะต้องการวิลล่าที่มีความส่วนตัวมาก
ค่ะ
มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ในส่วนหนึ่งนะคะที่โรงแรมใหม่ๆเนี่ยก็จะมีอีกแนวความคิดหนึ่งว่าต้องการให้คนสังสรรค์กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากขึ้น ก็ถ้าเทรนด์ยุคใหม่คนนะคะมันแล้วแต่กลุ่มลูกค้าเนี่ยค่ะก็ออกแบบก็จะเป็นวางผังอีกชนิดหนึ่งให้
ค่ะ อืม
ว่ายน้ำกึ่งปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะฮะ
ก็จะมีส่วนมากส่วนเรื่องสไตล์ของ landscape เองเนี่ยค่ะมาในยุคหลังเนี่ยเทรนด์อย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็มาใช้เช่นเทรนด์ตอนหลังเนี่ยคนจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเรื่องของ
ค่ะ
green เรื่องของ การรักษาระบบนิเวศต่างๆเนี่ยค่ะเราก็เอามาผสมผสานเราเห็นว่าเป็นเทรนด์ที่คนมาสนใจมากขึ้นและเป็นสิ่งดีด้วย
ค่ะ อืมค่ะค่ะเห็นครอบคลุมมากมายอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะขอถามลงไปใน detail อีกนิดนึงว่า landscape จริงๆแล้วเนื้องานคืออะไรบ้างคะคุณปุ้ย
ค่ะ ค่ะ landscape เนี่ยหรืองานภาษาไทยคืองานภูมิสถาปัตยกรรม
ค่ะ
ค่ะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่าคือการจัดสวนซึ่งจริงๆใช่เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่จริงๆเนี่ยค่อนข้างเป็นอาชีพใหม่ในประเทศไทยนี่มีสอนมาประมาณ30กว่าปีนะคะแล้วก็จริงๆเริ่มจาก
ค่ะ ค่ะ
การจัดสรรการใช้ทรัพยากรข้างนอกนอกอาคารเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่วางผังแม่บทหมายถึงว่าวางระดับอาคารถ้าเป็นโรงแรมนะคะว่าอาคารอยู่ที่ไหนให้ระดับดินทำถนน
ค่ะ ค่ะ
บริหารจัดการน้ำ
ค่ะ
ดินอะไรพวกนี้ค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็สวน
ระบบ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วงาน ต้องเยอะมากๆก็งานเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยประสบการณ์มากมายอย่างเนี้ยผลงานชิ้นไหนทั้งเมืองไทยและต่างประเทศที่คุณปุ้ยภูมิใจที่สุดคะ
ค่ะ ก็จริงๆมีความประทับใจหลากหลายนะคะเยอะแล้วก็แต่ว่าถ้าจะพูดถึงว่าเราจะต้องจำได้ดีก็คืองานชิ้นแรกที่เราทำก็คือที่อินเดียเมื่อกี้ที่เล่าใช่แล้วเราก็ไปสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
สิ่งใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ประทับใจ
ค่ะ
อันนี้มากค่ะในต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนของเมืองไทย
ถ้า ของเมืองไทยเนี่ยจริงๆเราก็ทำมาเยอะก็จะประทับใจหลายที่เลยนะคะ อันนึงเอางี้ดีกว่าว่ามีอันนึงที่ว่าเราทำมานานใช้เวลาทำ7 ปี
อือหือน่าจะ
ตั้งแต่ต้นจนโรงแรมเปิดเนี่ยค่ะอยู่ที่กระบี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะชื่อโรงแรมปูเลเบริสคาตันรีเซิร์ฟ
อืมค่ะค่ะคุณผู้ชมถือเป็นบริษัทของคนไทยนะคะมากคุณภาพที่มีผลงานมากมายค่ะปรากฏสู่สายตาชาวโลกอย่างนี้เราก็ต้องขอข้อคิดของคุณปุ้ยละค่ะว่าข้อคิดที่จะสอนบุคคลรุ่นใหม่ที่จะอยากจะทำงานในสายอาชีพนี้ให้ประสบความสำเร็จ
ก็ข้อที่หนึ่งเราโอเคต้องมีทักษะเฉพาะทางที่เราฝึกฝนแล้วก็ต้องหาความรู้ เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
ก็จะส่งเสริมเรื่องจินตนาการนะคะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำหรับดิฉันเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องทัศนคติกับวิชาชีพเนี่ยค่ะเรื่องว่าเราจะทำอะไรก็มีความรัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่ทำงานอย่างเขาเรียกไงคะมีความสุขนะคะ
ค่ะ
ให้เกียรติผู้ร่วมงานต่างๆแล้วก็มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะอยากจะติดตามผลงานของ P Landscape เนี่ยมีช่องทางไหนบ้างคะคุณปุ้ย
ค่ะก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะชื่อ plandscape.com ค่ะก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน่ช่วง In Trend ค่ะต้องขอขอบคุณคุณปุ้ยแล้วก็บริษัท P Landscape มากๆที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
มีขิมทอง
And I'm feeling good.
ท่องเรือสำราญ Crystal Serenity ไปกับทัวร์คุณแหน เรือสำราญที่เปี่ยมไปด้วยความหรูหรา บริการอันเลิศหรู และครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลก กับโปรแกรม Lisbon to Barcelona on Crystal Serenity จะพาไปสัมผัสกับดินแดนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังของศิลปะวัฒนธรรม และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย 7 คืน 8 เมือง ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 17 สิงหาคม 2557 จากลิสบอน โปรตุเกส กาดิส เซบียา สเปน คาซาบลังกา โมร็อกโก มาลากา กาตาเคนา อิบิซา วาเลนเซีย บาร์เซโลนา และสเปน สนใจติดต่อได้ที่บริษัท World Express จำกัด โทรศัพท์ 02 521 2690-1
คุณผู้ชมคะ การสื่อสารทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะทำให้โลกทุกวันนี้ใกล้กันอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ อย่าลืมหมั่นอัปเดตชีวิตจากแอปพลิเคชันที่คุณชื่นชอบนะคะ เพื่อสนุกกับชีวิตไม่หลุดเทรนด์เหมือนช่วง Society ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าแวดวงสังคมในวันนี้เขามีอะไรมาอัปเดตกันในช่วง Society ค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
พบปะสังสรรค์กันเป็นประจำทุกปีสำหรับสมาคมนักเรียนเก่าสวิตในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในงาน Swiss Student Alumni Association Get Together 2014 นำทีมโดยกอบลาภ โปสกิษณะนายกสมาคมพร้อมด้วยคณะกรรมการอาทิพิไลพันธ์สมบัติสิริดร.สุรีมาศสุทธิสัมพัฒน์สันหพิษโพธิรัตนางกูล อังสุมาศโชติกเสถียรชวารีโอสถานุเคราะห์เยาวนุชอริยพินโยภาสจันทิมาประยูนทองอิซาเบลเมเยอร์โซลยาบุญนาคสุพจน์โลกคุณสมบัติเติมศักดิ์สิงห์สมบูรณ์รวมทั้งนักเรียนเก่าสวิตรุ่นใหม่ไฟแรงก็มาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเป็นกันเองณริมสระน้ำโรงแรมสวิตโฮเทลปาร์คในเลิศกรุงเทพสมาคมนักเรียนเก่าสวิตในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2491 และได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์ของสมาคมเมื่อปีพ.ศ. 2537 โดยมีวัตถุประสงค์การจัดตั้งเพื่อรวบรวมนักเรียนเก่าให้ได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับชาวสวิตในประเทศไทยสืบสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศตลอดจนการแลกเปลี่ยนความรู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและเป็นการพบปะสังสรรค์กันในระหว่างนักเรียนเก่าในรุ่นต่างๆและร่วมกันจัดทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์แก่สาธารณกุศลในรูปแบบต่างๆสืบเนื่องเรื่อยมาเพื่อหารายได้สมทบทุนในโครงการตามพระราชดำริและองค์กรการกุศลต่างๆเช่นพอสว หน่วยเฉพาะกิจสิรินธรสภากาชาดไทยทุนดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์โดยในปีที่ผ่านมาได้จัดงานสยามนิทัศน์ราชมงคลเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครบ 85 พรรษาซึ่งได้รับความสนใจจากชาวไทยที่อาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์และชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากอีกด้วยในวาระครบรอบ 10 ปีบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและ 130 ปีกิจการไปรษณีย์ไทยโอกาสนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดปนท.จัดกิจกรรมสานฝันใหม่ผ่านซองล้อเก่าให้น้องเรียนรู้มอบจักรยานเพื่อน้องในโครงการล้อเรียนโลก Bike for Life ส่งต่อความสุขจากน้ำใจของคนไทยสู่น้องในถิ่นทุรกันดารเพื่อใช้เป็นยานพาหนะให้น้องไปโรงเรียนเพิ่มคุณภาพทางการศึกษาย้ำศักยภาพผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งด้วยเครือข่ายคนไปรษณีย์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศนำโดยอนุสลาจิตมิตรภาพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดปนท.
พร้อมด้วยคณะกรรมการ อนุชายินดีพิษ พลตำรวจโทชินโชติพุทธิวัฒธาดา และพนักงานไปรษณีย์ไทยจิตอาสากว่า 100 คน ร่วมกันมอบจักรยาน 2 ล้อเก่าสานฝันให้น้องเรียนรู้จำนวน 130 คัน ณ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เมื่อวันพฤหัสที่ 6 มีนาคม อนุสลาจิตมิตรภาพ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไปรษณีย์จำกัดเผยว่า เป็นโครงการด้านความรับผิดชอบต่อสังคม หรือ CSR ที่เกิดขึ้นเนื่องในวาระครบรอบ 130 ปี กิจการไปรษณีย์ไทย และ 10 ปี บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และส่งเสริมคุณภาพทางการศึกษาให้แก่เยาวชน อีกทั้งยังถือเป็นการช่วยลดปัญหาขยะจากเศษเหล็ก ซึ่งในปัจจุบันมีจำนวนมากขึ้น ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยนำศักยภาพด้านขนส่งที่รู้จริง รู้ใจ จริงใจ และเครือข่ายที่ครอบคลุมประเทศไทย มาใช้ในการรับบริจาคจักรยานที่ไม่ได้ใช้แล้ว รวมทั้งรับบริจาคเงิน ผ่านที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศ เพื่อนำจักรยานที่ได้รับบริจาคมาซ่อมแซมให้ใช้งานได้อีกครั้ง และนำเงินบริจาคสมทบทุน ซื้ออะไหล่จักรยาน ซึ่งนับเป็นจุดเด่นของโครงการ คือการสร้างเสริมสังคมไทย ผ่านเครือข่ายไปรษณีย์ ทั้งนี้การส่งมอบจักรยานให้แก่เยาวชน 7 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนวัดท่ามะปราง โรงเรียนวัดพรหมเพชร โรงเรียนบ้านนาหินลาด โรงเรียนบ้านโคกสว่าง โรงเรียนวัดลำบัวลอย โรงเรียนเนินหินแร่ และโรงเรียนบ้านบุ่งเข้ โครงการล้อเรียนโลก Bike for Life แม้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ไปรษณีย์ไทยก็หวังว่า โครงการนี้จะมีส่วนสนับสนุนให้เยาวชนไทย ได้มีโอกาสเรียนรู้โลกกว้างอย่างแท้จริง และเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อ และเชื่อมโยงความสุขแก่น้องๆเยาวชน ซึ่งจะมาเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคต
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทุกเรื่องราวสุดแสนพิเศษ พร้อมคุณค่าสาระครบรสความบันเทิงที่เราคัดสรรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงแฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ